คนที่เป็นมะเร็งก็มีอายุยืนยาวมากขึ้น
ครับ
คือคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยการรักษามะเร็งนะครับหมอเขาต้องการเพียงแต่ยืดอายุคนเท่านั้นเนี่ย คือมะเร็งเนี่ยผมเชื่อว่ายังไม่มีใครบอกได้หรอกว่าเราจะหาย 100% แต่ตอนนี้เนี่ยคนที่กิน เอมรา
ครับ
<laughs> เกิน5ปีนะฮะคือหมายความว่ามีชีวิตเป็นมะเร็งตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งเกิน5ปีแล้วเนี่ยถือว่าหายจากโรคมะเร็งแล้วนะฮะอันนี้ก็เป็นข่าวที่ผม happy มากแล้วก็มันก็ทำให้ผมมีความสุขมากกว่าการได้รับรางวัลใดๆสิ่งที่ ทำให้เราเห็นภาพได้ชัดเจนที่สุดเคสที่คลาสสิกที่สุดก็คือเคสของปุ้ยของเราเนี่ยนะครับพวกเราทราบไหมครับว่าในปัจจุบันน้องปุ้ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ ซ้ายมือนะครับเป็นลูกสาวนะครับ
อาจารย์อัปเดตอาจารย์อัปเดตให้หน่อยครับ อืม
ลูกสาวนะฮะแล้วก็ขวามือก็เป็นลูกชายนะครับแข็งแรงมากเลยนะฮะนี่ผ่านมาก็เกิน5ปี6ปีแล้วนะครับและผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับมีชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแล้วก็ มีวิธีการในการ present ให้เห็นภาพจริงได้ก็ต้องขอขอบคุณปุ้ยอลิสลานะครับ
ครับ ครับ
ที่ทำให้เอมูล่าเป็นที่น่าเชื่อถือเป็นที่บอกนะครับที่ผมเอาภาพของปุ้ยมาให้เห็นความแตกต่างที่ห่างกันก็เป็นเกือบจะ10ปีเกือบเป็น 7-8 ปีแล้วเนี่ยนะก็จะเห็นภาพได้ชัดนะครับว่า ตอนนี้ปุ้ยก็แบบแข็งแรงมากนะครับมีความสุขกับครอบครัวนะครับ